ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้เราก็มาอยู่กับ deck Move Bounce SilverSurfer นะครับ ก็เนื่องจากการปรับการ์ดล่าสุดเนี่ย Rogue เนี่ยก็ได้เพิ่มพลังต่อสู้จาก หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็ Beast เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นการ์ดสาม Energy ครับทำให้น่าเล่นมากใน deck นี้นะฮะ และเนื่องจากเราเนี่ยเล่นหลายแพ็กเกจนะฮะ deck นี้ก็เลยเล่นสนุกเอามากๆเลยครับ สนุกยังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยครับ ขอเริ่มกันที่แนะนำการ์ดทีละใบนะครับ ใบแรก Kitty Pryde หนึ่ง Energy ศูนย์พลังต่อสู้กับความสามารถ เมื่อการ์ดนี้ย้อนกลับขึ้นมือคุณเนี่ยจะได้รับบวกสองพลังต่อสู้ แล้วก็จะย้อนกลับขึ้นมือเมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn ครับ ก็เป็น drop หนึ่งประจำ deck Bounce ที่ดีมากครับ เนื่องจาก deck นี้เนี่ยเล่นการ์ด Energy ต่ำอยู่แล้วทำให้การลง Kitty Pryde ได้ทุก turn เนี่ยเป็นเรื่องไม่ยาก แล้วก็ได้พลังต่อสู้อีกด้วยครับ ใบที่สองนะฮะเป็น Human Torch ครับหนึ่ง Energy สอง พลังต่อสู้กับความสามารถ เมื่อย้ายการ์ดนี้พลังต่อสู้ของการ์ดจะเพิ่มเป็น สอง เท่า ก็เป็น drop หนึ่งใบเก่งประจำ deck Move นะครับ และการที่มาอยู่กับแพ็กเกจ Bounce เนี่ยทำให้เราสามารถเล่นการ์ด Move ได้ใหม่อีกรอบด้วยครับทำให้ Move ได้บ่อยพลังต่อสู้ก็จะสูงครับ ใบที่สามนะฮะเป็น Iron Fist ครับหนึ่ง Energy สอง พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปจะย้ายการ์ดนั้นไปยังพื้นที่ทางด้านซ้าย หนึ่ง พื้นที่ครับ ก็เป็นการ์ดประจำ deck Move นะฮะใช้เล่นกับ Beast ก็จะ Move ได้ฟรีหนึ่งรอบเลยครับ เพราะว่าจะกลายเป็นศูนย์ Energy ครับ ใบที่สี่นะฮะเป็น GhostSpider ครับสอง Energy สาม พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว การ์ดที่คุณลงก่อนหน้าจะย้ายมาที่นี่ ก็เป็นการ์ดที่ทำหน้าที่ Move ได้ดีมากในปัจจุบันครับ เก่งมากๆ หลายๆคนคงลองเล่นแล้วนะครับ ใบที่ห้านะฮะเป็น Cloak ครับสอง Energy สี่ พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัวใน turn หน้าทั้งสองฝ่ายสามารถย้ายการ์ดมาในพื้นที่นี้ ก็เป็นใบที่มีหน้าที่ Move ที่มีพลังต่อสู้สูงครับ แต่อาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยย้ายตามมาได้ ก็ใช้งานกันระวังด้วยนะครับ ใบที่หกนะฮะเป็น Brood ครับสาม Energy สอง พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัวเพิ่ม Broodling ที่มีพลังต่อสู้เท่ากัน สอง ใบในพื้นที่นี้นะครับ ก็ใส่มาเล่นกับ SilverSurfer ได้ดีมากครับ เพราะ deck เราก็มี drop สามค่อนข้างเยอะครับ ในการที่มี drop สามเยอะเนี่ย SilverSurfer ก็ชอบมากเลยครับนะฮะมาต่อกันที่ใบที่เจ็ดนะฮะเป็น Rogue สาม Energy สอง พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัวสุ่มขโมยความสามารถต่อเนื่องจากการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบในพื้นที่นี้ ก็เนื่องจากได้รับ buff มานะฮะเป็นสองพลังต่อสู้ทำให้มีพลังต่อสู้เยอะขึ้น แล้วเป็น drop สามก็เล่นกับ SilverSurfer ได้ดี แล้วก็ยังเป็น tech card ที่สามารถแก้ทาง deck ต่อเนื่องทั้งหลายอย่างเช่น Darkhawk Patriot หรือ Dino ได้ดีมากเลยครับใบที่แปดนะฮะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก SilverSurfer สาม Energy สอง พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว มอบ สอง พลังต่อสู้ให้กับการ์ดที่ใช้ สาม Energy ของคุณ ก็เป็นเจ้าของแพ็กเกจ drop สามทั้งหลายนะฮะตั้งแต่นานมากแล้วจนตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่ครับเล่นได้ดีมากครับใบที่เก้านะฮะเป็น Juggernaut ครับสาม Energy สาม พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว หากการ์ดฝ่ายตรงข้ามลงที่นี่ใน turn นี้เนี่ยจะสุ่มย้ายการ์ดนั้นไปยังพื้นที่อื่นเนี่ยก็เป็น drop สามที่ใส่มาเล่นกับ SilverSurfer นะครับแล้วก็ยังสามารถย้ายการ์ดของอีกฝ่ายได้ให้ไปพื้นที่อื่น ก็ยังใส่มาพอแก้ Galactus ได้ด้วยนะครับ ส่วนใบที่ สิบ ก็เป็น Vulture นะครับสาม Energy สาม พลังต่อสู้กับความสามารถทุกครั้งที่ย้ายการ์ดนี้เนี่ยจะบวกห้าพลังต่อสู้ ก็เป็นการ์ดสาย move ที่เก่งมากครับ เพราะว่า move แค่หนึ่งทีเนี่ยก็ได้บวกห้าพลังต่อสู้แล้ว แล้วก็ยังเป็น drop สามที่เล่นกับ SilverSurfer ได้ดีอีกด้วยนะครับ ใบที่ สิบเอ็ด นะครับเป็น Beast สาม Energy สี่ พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว ย้อนการ์ดอื่นของคุณในพื้นที่นี้ขึ้นมือของคุณและใช้ Energy ลดลงหนึ่งครับ ก็ใส่มา Bounce การ์ด Move นะฮะ ให้สามารถ Move ได้อีกรอบ และหลังจากการปรับล่าสุดเนี่ยเป็น drop สามแล้วเนี่ยจึงเล่นกับ SilverSurfer ได้ดีมากครับ ใบสุดท้ายใบที่ สิบสอง นะฮะเป็น Miles Morales Spider-Man ครับ สี่ Energy ห้า พลังต่อสู้กับความสามารถหากมีการ์ดถูกย้ายใน turn ก่อนเนี่ย การ์ดนี้ใช้เพียงหนึ่ง Energy ครับ ก็ใส่มาหวังลง ห้า พลังต่อสู้นั่นเองครับ ส่วนการ์ดเพิ่มเติมที่อาจจะใส่ได้เนี่ยก็จะมี Doctor Strange ครับเป็น drop สามแล้วก็ใช้ Move ได้ หรือจะเป็น Polaris ก็ได้ครับเป็น drop สาม ห้า พลังต่อสู้ก็สูงครับ แล้วก็ใช้ Move ได้ด้วยครับ ส่วนจุดอ่อนของ deck นี้เนี่ยฮะ ก็จะมี Killmonger ครับ ที่สามารถทำลาย Kitty Pryde ที่เป็นพลังต่อสู้หลัก หรือ Human Torch ก็ได้อีกเช่นกันครับ แล้วก็จะมี Sandman ครับ ที่ทำให้เราเล่นการ์ดหลาย ๆ ใบใน turn สุดท้ายไม่ค่อยได้นะฮะ แล้วก็Galactus ที่ไม่ให้เราเล่นพื้นที่อื่นนั่นเองครับสำหรับการเล่น deck นี้จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ เข้าสู่เกมที่หนึ่งครับ โอ้ ที่แรกเป็นคนหลุนด้วย เราค่อนข้างจะชอบนะฮะ แต่การ์ดที่ได้ผลพิเศษจากการ move ไม่มี งั้นผมยังไม่เล่น Iron Fist แล้วกันฮะ ขอผ่านเป็น The Raft เหรอ อืมขอเล่นแบบนี้ก่อนแล้วกัน หรือยังเราเล่นแบบนี้ไหม แล้ว turn หน้าเรา Brood ที่ The Raft เราก็จะเต็มทันที ได้นะ Iron Fist ที่นี่ Iron Fist ต่อย Human Torch ไปคุณหลุนแล้ว turn หน้าเราเล่น Brood นะฮะ พื้นที่สุดท้ายเป็นนิวยอร์กอ่า พื้นที่เป็นใจให้เรา move มากเลยนะครับ ถ้าเรา snap ไปเลยนี่เราจะได้เปรียบไหมเนี่ย อ่ะ ไว้ก่อนแล้วกัน จะเป็น deck อะไรอ่ะ Storm เหรอ
พายุอยู่ในมือ
โอ้เราเปิดก่อนใช่ไหม ผมว่าเรา snap ได้นะ เล่น Cloak กับ Apocalypse เลยก็ได้นะ อ่ะเขายอมนะครับ
ชัยชนะ
เปิดเกมแรกมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ย ต่อกันที่เกมที่สองครับ การที่คิตตี้ไพมานี่เราลงไปเลยนะครับ คิตตี้ไพสามารถเป็นพลังต่อสู้หลักให้ได้ของเราได้ โอ้โห เป็น Death Domain เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ จะลง Human Torch ไปเลยไหม เอา turn หน้าก็เล่นคิตตี้ไพคู่ GhostSpider ไหม ให้ GhostSpider ดึง Human Torch มาที่ Death Domain ได้นะ เราอาจจะชนะเกมนี้เพราะ Death Domain แล้วก็ได้ เพราะเขาเป็น deck discard เขาไม่น่าเล่น Death Domain ได้ ถ้าเขาไม่ใช่เฮล่า ซึ่งเฮล่าไม่น่าใส่ Swarm ไม่นะ โอ้ การที่บรูดได้บวก มาเป็นสี่พันต่อสู้นี่เราได้เปรียบมากเลยครับ Lady Chef ทิ้ง Apocalypse
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
เขาได้ทรอนะฮะ เราได้ Mister Negative เหรอ เราไม่ชอบเท่าไหร่แฮะ เรามีแค่ SilverSurfer คนเดียวที่ได้ผลประโยชน์ นี่ไง ไมวอลเลสเราหนึ่งกำลังต่อสู้ โอ้โห เราจำเป็นต้องบูดกลางไหมเนี่ย ผมไม่อยากเล่น Juggernaut เท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะ
คู่ต่อสู้สนับ
หม่งไปให้เขาเล่น Death Domain นะดิ เขา snap เลยเหรอเขาเขาได้อะไรอ่ะ อ่ะ ลองเล่นแบบนี้ไปก่อนครับ ดาคูล่าขวานะ เราอยากจะได้ SilverSurfer เพื่อให้เล่นบูทซ้ายแล้วได้ผลมากที่สุด เป็นคล็อก โอ้ ยากแฮะ เราต้องบูททางซ้ายแหละ เราไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ โอ้ อ๋อเขา Storm ด้วยเหรอ
พายุอยู่ในมือข้า
เขาเป็น deck อะไรเนี่ย Sunspot Swarm สองใบใช่ไหม ฮะ เอ๋ เป็น Vulture SilverSurfer ไม่มา ถ้าเรา เล่นยังไงดี เขามีอะไรบ้างบนมือมีสามใบ เราไม่รู้มีอะไรบ้างนะ วอลเจอร์เล่นไปไม่คุ้มนะ เล่น Juggernaut น่าจะดีกว่า เราเล่นได้แค่สองใบ ถ้าเราคิดที่ไพรส์ บวกจักเกอร์นอตอะ แต่เขามีอโพคาลิปใช่ไหม มีปะวะเลดี้ชิปทิ้งอโพคาลิปไปไหมวะ น่าจะใช่นะ เขาอาจจะอโพคาลิปไม่ก็อเมริกาชาเวสสักเลนหนึ่งแล้วลงเดคูล่าทิ้งอโพคาลิปหรือเปล่า ยากแฮะ อืม ผมว่าเราแพ้นะ เราสู้ยากมากเลยอะ ไปดีกว่าครับ ยังไม่เห็นเพลย์ที่ชนะนะ
ยอมแพ้
ต่อกันที่เกมที่สามครับ ถ้าคิดจะไพ่มาไวอีกแล้วนะฮะ นับว่าโชคดีมาก บวกกับทางซ้ายเป็นวากันดา และเป็นคามาทาจนะฮะ เราอาจจะได้ประโยชน์จากคามาทาจ แค่ SilverSurfer นะ แต่เขาเป็นเด็กอะไรนี่เราก็ยังไม่รู้อีก อืม โอ้ มาแบบนี้เหรอ เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เด็กโตหรือเปล่า เป็นสตรอมปิดพื้นที่ขวานะ
พายุ มือข้า
เอ้ย ทางซ้ายสิ ขวาที่ไหนล่ะ บรูดมาได้ไหม โอ้โห สั่งได้ดั่งใจครับ บรูด เล่นแบบนี้นะ เขาไม่สามารถจังเกิลนอตบูดเราได้หมดอยู่แล้ว ได้แค่ใบเดียว ถึงเราจังเกิลนอตก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ เราชนะได้ หรือบรูดชัวร์กว่า ผมว่าบรูดชัวร์กว่า เพราะว่าพื้นที่เล่นเราจะน้อยด้วย บรูดทิ้งไว้ทางซ้ายนี่แหละ โพลาริสนะ โอเคครับ เรานำพื้นที่ทางซ้ายแหละ มีห้า energy ผมอยากเล่นคล็อกอะ คล็อกแล้ววอลเจอร์ไหม เชิญหน้าเขาก็ย้ายได้ สองใบนี้กับใบใหม่ที่เขาจะลงมา ครกและวอลเจอร์ก็ได้นะ ไม่แย่ คิดที่ไพ่เรามีแปดพลังก็เยอะมากแล้ว อาจจะย้าย Human Torch มาที่เลนครอก แล้ว buff SilverSurfer สองที อาจจะชนะได้ เป็นอะไรอะ เซล่านะ เป็นเซล่า โอ้ นี้เราเล่นแบบนี้ได้เลยนะเนี่ย ย้ายมาแบบนี้ใช่ไหม เราลง เราลงวอลเจอร์ทีหลังสุดใช่ไหม ผลของการย้ายน่าจะเกิดก่อนการลง ถ้าผมจำไม่ผิด ให้ GhostSpider ย้าย Vulture มาที่เลนนี้ Vulture ย้ายไปเลนนี้ Human Torch ย้ายไปเลนนี้ ก็เล่นแบบนี้ เราน่าจะชนะซ้ายกับกลางนะครับ เขาไม่มีคิวมองเกอร์นะ ถ้าเขามีคิวมองเกอร์ก็ ลาก่อน โอเค ถ้าจะเล่นถูกแล้ว มา แล้ว SilverSurfer buff สองทีด้วย สมันโนวาแล้วก็คิวมองเกอร์ใช่ไหม นี่ไง พลังต่อสู้เราสูงนะฮะโพเจอร์เราสิบเจ็ดเลยทีเดียว แล้วบรูดเราก็ได้ผลของ SilverSurfer ที่ลงในคามาทาช พื้นที่เป็นใจครับตอนนี้
ชัยชนะ
พี จี ครับ มาต่อกันที่เกมสุดท้ายครับ เกมที่สี่โอ้และคิตตี้ไพเราขึ้นมือมาไวมาก บ่อยมากเลยนะฮะ นี่สิ ผมเป็นคิตตี้ไพที่ดี เป็นวากันดานะฮะ เราชอบวากันดา เพราะว่าเรามี drop หนึ่ง ที่เป็นพลังหลัก ลงไปเลยครับ เราเล่นสามตานี่ยังไม่ค่อยยังไม่เจอกาแล็กตัสกับแซนแมนเลยนะ เป็น deck Move เหรอ นี่ ซูเปอร์โฟล แต่แพ็กเกจ Move เราไม่มาเลย ใช่ไหมอ่ามาแค่คนทำหน้าที่ Move นะฮะ เราต้องการ Human Torch ไม่ก็ Vulture เพราะฉะนั้น เล่นแบบนี้ไปก่อนก็ได้ One Fist Soldier อ่าฮะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็น Move แบบไหนนะ Top deck เป็น Cloak อืม ค่อนข้างแย่นะฮะเนี่ย มือเราเนี่ย ถ้า Human Torch หรือ Vulture ไม่มานี่เล่น Move ไปได้เลย ยังไงแล้วก็ต้องเล่น Kitty Pryde ครับ Beast เอา Iron Fist ขึ้นมาไหม เอา Beast เอานินจาขึ้นมาดีกว่า แบบนี้ GhostSpider ดึง Vulture แล้วเป็น Web turn สี่เหรอ turn ห้าเขาจะเล่นอะไร ไอ้คิตตี้ไพไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ น่าจะมีแค่คล็อกที่ดูรู้สึกว่าเล่นคุ้มนะครับ แต่เราไปสู้ทางซ้ายก็ไม่ได้อะแต่ถ้าเราเล่นพื้นที่อื่นเขาย้าย Vulture ตามมาได้อีกอะ ผมว่าคล็อกน่าจะเป็น play ที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ Iron Lad เหรอ เขาได้อะไรอะ ได้ Miles Morales อ่าฮะ โอ้ แล้ว การ์ดที่เป็นพลังต่อสู้หลักของเราทั้ง Human Torch Brood Vulture ไม่มาเลยนะครับเกมนี้ เราเล่นยังไงได้บ้าง ทางซ้ายเราตามอยู่สี่เราลงห้าไปแล้วก็ชนะ แต่ไม่มีมีแค่คิตตี้ไพรนะฮะ ส่วนเลนอื่นนี่ยากเลยแฮะ ถ้าเราเล่นเพลงนี้ จะได้บวกห้าบวกเจ็ดเป็นเก้าแพ้อยู่ดีนะครับ ยากอะ การ์ดพลังหลักเราก็ไม่มาทั้งสามใบเลย มีคิตตี้ไพรมาคนเดียว ผมว่าชนะยากแล้วนะ เราไปดีกว่าครับ จี จี ครับ
ยอมแพ้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck Move Bounce SilverSurfer เป็น deck ที่เล่นสนุกมากนะครับ ผมชอบมากเลย แล้วก็เรื่องความเก่งกาจนี่ก็มีพอตัวครับ แต่อาจจะแพ้ deck meta บางประการนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ